รัฐมนตรีใหม่เดินทางมายังตึกไทยคู่ฟ้าและถ่ายรูปติดบัตรประจำตำแหน่งก่อนที่ในเวลา 17 นาฬิกานายกรัฐมนตรีจะนำครม.เดินทางไปยังโรงพยาบาลศิริราชเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณติดตามการรายงานสดจากคุณเบญจมาศวิถีค่ะเชิญค่ะคุณเบญจมาศคะ
ขอบคุณค่ะคุณร่มเกล้าค่ะสำหรับการถ่ายรูปหมู่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะคะของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือครม.ยิ่งลักษณ์ 2นะคะก็ได้มีการถ่ายรูปกันเสร็จสิ้นแล้วนะคะณบริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะคะมีรัฐมนตรีทั้ง 16 คนใน 17 ตำแหน่งนะคะมาถ่ายรูปกันอย่างพร้อมเพรียงกันโดยมีนายกรัฐมนตรีร่วมถ่ายรูปด้วยค่ะซึ่งก็มีเฉพาะรัฐมนตรีชุดใหม่เท่านั้นนะคะที่ได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2555 เท่านั้นค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะรัฐมนตรีใหม่ก็ได้มีการเข้ารายงานตัวกับนายกรัฐมนตรีนะคะที่ภายในตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะถ่ายรูปเดี่ยวติดบัตรที่ห้องสีม่วงค่ะจากนั้นนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ได้นำ คณะรัฐมนตรีทั้ง 16 คนนะคะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ใหม่ณอาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น 14 นะคะที่โรงพยาบาลศิริราชในช่วงเวลาของ 17:30 น.ค่ะโดยภายหลังการถ่ายรูปหมู่เสร็จสิ้นแล้วนะคะนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะว่าจะเข้าปฏิบัติงานที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะในวันพุธ นี้นะคะเวลา 8 นาฬิกาเป็นวันแรกนะคะเพื่อที่จะหารือกับนายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการแบ่งงานและก็หน้าที่รับผิดชอบนะคะพร้อมระบุว่าขณะนี้นะคะยังไม่มีการเลือกเลขานุการหรือที่ปรึกษาส่วนตัวของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไว้นะคะเช่นเดียวกับพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภาค่ะรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะที่ได้เปิดเผยว่าในวันพรุ่งนี้นะคะในช่วงเช้าจะมีการเดินทางไปที่กระทรวงกลาโหมค่ะเพื่อที่จะส่งมอบตำแหน่งนะคะให้กับพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่นะคะก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดสำหรับการถ่ายรูปหมู่ที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณร่มเกล้าค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณเบญจมาศค่ะ